ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม 2568 นะครับ ลุยฟุตบอลยุโรปกันต่อ วันนี้ไปศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับ เลือกเกมท็อตแนมฮอสเปอร์กับเอซัดอักมาเลือกคู่นี้มาฝากคอบอลนะครับคิกออฟตี 3ตรง เหมือนเดิมนะครับ @eak99 เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ พูดคุยสอบถามข่าวคราวกีฬา แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงตามหน้าจอนี้ได้เลย @eak99 มาเช็คความพร้อมทั้งคู่น่าจะเน้นแบบสุดๆนะครับ ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเอซัดอักมาเล่นในบ้านนะครับที่ฮอลแลนด์ชนะมาได้ก่อน1-0 สกอร์ไม่ขาด เพราะฉะนั้นเกมนี้ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนายแอนปอสเตโคกูเน้นเต็มที่แน่นอนนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าสเปอร์เองช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยถือว่าดีขึ้นมาระดับหนึ่งเลย เพราะว่าได้นักเตะตัวหลักๆ หรือว่าตัว โครงสร้างของทีมตัวจริงของทีมเนี่ยกลับมาช่วยทีมได้เยอะโซรันกี้คริสเตียนโรเมโรฟานเดอร์เฟนรวมไปถึงแบ็กอย่างอูโดกี้เปโดปอโลพวกนี้พร้อมหมดรวมกระทั่งผู้รักษาประตูอย่างทางด้านบิคาริโอเพราะฉะนั้นแอนวันนี้จัดเต็มแน่ๆครับนะเปโดปอโลอูโดกี้ฟานเดอร์เฟนคริสเตียนโรเมโรนะวิคาริโอมิดฟิลด์ก็จะใช้เจแมดดิสันใช้ทางด้านอีบิซูมาปาฟซาก็พร้อมที่จะลงเล่นหมดส่วนเกมรุกชื่อว่าโซลันกี้เบนนันจอห์นสันเราก็จะเป็นซอนเฮืองมินที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับส่วนเอซ่ามาจะประมาทไม่ได้นะครับทรอยแพรลอตตัวนี้คือตัวทีเด็ดเลยน่าจะได้ออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมแล้วก็เล่นกับมิดฟิลด์อย่างทางด้าน เออร์เนสโปกูนะริมเส้นทางฝั่งซ้ายส่วนขวาเนี่ยใช้ทางด้านคาซิวุธที่จะเป็นตัวทำเกมนะครับ โอเคละนะฮะถึงแม้ว่านัดแรกเนี่ยสเปอร์จะบุกไปแพ้มาก่อนแต่ว่าสเปอร์พอกลับมาเล่นในบ้านเจอทีมคลาสแบบนี้ผมก็เชื่อว่ายังได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกยังดูดุดันยังมีตัวที่จะ ช่วยกันทำอยู่ซอนเฮงมินนะฮะโซลันกี้เบนนันจอห์นสันหรือจะเป็นตัวทีเด็ด อย่างโอเดแบร์ก็พร้อมที่จะมาลงมาเปลี่ยนเกมเช่นกันวันนี้เล่นในบ้านนะผมช่วงไฟบังคับแบบนี้นักเตะของสเปอร์เริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางละถ้วยเดียวที่สเปอร์ยังมีลุ้นอยู่คือถ้วยนี้ถ้าไปได้ไกลๆเข้าไปถึง final match หรือถึงขนาดเป็นแชมป์ก็มีโอกาสที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในทางลัดแต่ว่าเอาเกมนี้ก่อนผมเชื่อว่าสเปอร์น่าจะผ่านได้วันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะชนะเอซัดอักมาแบบสบายๆอักมาเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านนะแต่พอออกไปเยือนผมว่าไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้สเปอร์น่าจะผ่านได้แบบสบายๆนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็เลือกเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลโซซิดาดเกมแรกเนี่ยกินกันไม่ลงเสมอ 1-1 แมนยูพรีเมียร์ลีกอาจจะดูไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าในฟุตบอลยุโรปยูโรปาลีก ฟอร์มดีมากๆนะผมว่าดูจากเกมแรกที่ไปเยือนโซเซดัดเนี่ยนึกว่าจะไม่รอดแต่กลายว่าผลงานดีเก็บผลการแข่งขันมาได้นัดที่2เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมก็เชื่อว่าอโมริมเองสถานการณ์คล้ายสเปอร์เป๊ะต้องเน้นถ้วยนี้นะครับฤดูกาลหน้าถ้าอยากจะไปแชมเปี้ยนลีกแบบทางลัดต้องพยายามคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ซึ่งศักยภาพของแมนยูของสเปอร์ก็มีลุ้นอยู่แล้วเป็นทีมเต็งระดับต้นๆเลยนะครับคู่นี้ผมก็เชื่อว่าแมนยูน่าจะเบียดเอาชนะโซเซดัดไปได้นะครับ2คู่นะครับ2ทีมเจ้าบ้านจากอังกฤษเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงน่าจะผ่านทั้งคู่นะครับชอบสเปอร์กับชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ @EAK99 พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันอย่าลืมนะครับทักทายกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ